สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับช่อง nine pytube กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผม ได้นำ ตัว ขาตั้งสำหรับเอาไว้ถ่าย รีวิวของสินค้าจากมุมด้านบนนะครับ มันมีชื่อภาษาอังกฤษว่า Mobile Tablet Universal Stand นะครับ คือมันสามารถ ใส่ได้ทั้งตัวมือถือแล้วก็แท็บเล็ต ทั้งสองอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวหน้าตามันเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูก่อนนะครับ ก็อันนี้ผมสั่งซื้อมาจากตัว แอป Lazada นะครับ ในราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับ ก็ อยากลองซื้อมาใช้ดูนะครับว่ามันจะโอเคไหม ก็เลยเอามารีวิวให้ดูกันก่อนนะครับ ก็แกะกล่องมานะครับ มันมี อ๋อ อันนี้ เป็น ไว้ติดมือถือนะครับ หรือแท็บเล็ต น่าจะยืดได้ อ่า ยืดได้นะครับ กว้างอยู่นะครับเนี่ย อันนี้ไว้ใส่ข้อต่อ โอเคนะครับ อันที่สองนี่จะเป็น น่าจะเป็น stand ละครับ โอเค อ๋อ อันนี้ก็ไว้ยืดได้นะครับ อ่า โอเค อันนี้มุม มุมหัวเอาไว้ใส่นี่นะครับ อ่า ไว้ใส่ตรงนี้ ส่วนอันนี้น่าจะเอาไว้ยึดกับขาโต๊ะ มันน่าจะมี อีกชิ้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอแกะดูก่อน อ่า ชิ้นที่สามนะครับ อ่า ปรากฏว่ามีแค่สามชิ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวมาแกะชิ้นที่สามกันดูครับ อ่า อันนี้ก็เอาไว้ ไว้ ปรับระดับความหนาของสันโต๊ะนะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาลองประกอบกันดูก่อนนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกนะครับก็ ไขตรงหัว ที่จะเอาไว้ติดกับไอ้ที่ยึดมือถือก่อนนะครับ อันนี้เราก็ ไขมันออกมานะครับ ให้มันหลวมๆเลย อ่า โอเค แกะออกมานะครับ ทีนี้ ทีนี้นะครับ เอ่อ ตอนแรกมันจะมีอย่างเงี้ยครับ ติดมาใช่ไหมครับ ให้เราเปิด เอามันออกก่อนนะครับ จากนั้นเราค่อยเอาอันนี้ยัดเข้าไป ค่อยๆงัดนะครับ ระวังมันแตก โอเค จากนั้นนะครับ เราค่อยเอาตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ หมุน นะครับ เพื่อล็อกให้มันแน่นนะครับ อืม โอเค อ่า เราก็ เสียบ นะครับ เสียบเข้าไปที่ เราดึงออกมานะครับ โดย นะครับ นี้ระวังมันเลื่อนนะครับ เพราะว่าพอเราไขมันออกมามันจะหลวมหน่อยนะ เราก็ จัดให้มัน ตรงก่อนแล้วก็ ค่อยยัดใส่ไปนะครับ อันนี้ก็ไขไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปปรับระดับอีกทีหนึ่ง โอเค อ่า นี่เราก็ได้แล้วครับ เห็นไหมครับ มันก็จะปรับ ทิศทางได้นะครับ โอเค ทีนี้นะครับ เรามาดูส่วนข้างล่างกันต่อ นะครับ อันนี้ขออนุญาตยังไม่กางนะ เพราะว่าพื้นที่ของในการถ่ายมันค่อนข้างแคบนะครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ดูทีเดียวเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นส่วน ข้างล่างนะครับ ที่ ไว้ใส่ตรงความหนาของขอบโต๊ะนะครับ เราก็เอา ตรงส่วนนี้นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ โดยถ้าเกิดว่ามันเสียบเข้าไม่ได้ มันน่าจะติดตรงเกลียวนี้อยู่นะครับ ก็ให้ไขมันออกมานิดนึงนะครับ อ่า แล้วเราค่อยยัดเข้าไปใหม่ มันก็จะยัดเข้าไปได้ เห็นไหมครับ จากนั้นเราก็ ไขเกลียวน็อตให้แน่น โอเค นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวจะติดตั้งตรงขอบโต๊ะให้ดูกันนะครับ ตัวเสาออกมากลางแล้วนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตรงส่วนนี้นะครับ ไปเสียบ ที่ฐานของโต๊ะตัวนี้นะครับ ทำการไขเสร็จแล้วนะครับ หลังจากติดตั้งฐานเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาติดตั้งมือถือใน ตัวหนีบนะครับ โดยให้ตัวกล้องเนี่ยครับยื่นออกมาหน่อยนะครับ เพื่อที่จะได้ เห็นหน้าจอ ถ่ายลงมาด้านล่างนะครับ เนี่ยครับ ค่อนข้างสูงเลยนะครับ แล้วก็ เราสามารถเอาพวกสินค้า มารีวิวได้ เช่นโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยนะครับ ก็สะดวกมากเลยครับ ก็ถือว่าเป็นขาตั้งที่ประหยัดมากครับ เพราะว่า ได้มาในราคาร้อยต้นๆเองนะครับ สำหรับใครที่เอ่ออยากประหยัดนะครับ แล้วก็ไม่ต้องการอุปกรณ์อะไรมากก็แนะนำนะครับ ตัวนี้ ปรับลงได้นะครับ เนี่ยครับก็สามารถรีวิวสินค้าในมุมสูงได้เลยนะครับ ก็สะดวกมากเลย ลองปรับเลื่อนดูได้นะครับ ก็สามารถปรับได้ที่ตรงนี้นะครับ โอเคครับ งั้นขอรีวิวสั้นๆเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงใครมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามมาได้ที่คอมเมนต์ทางด้านล่างนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ